ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล test ฮัลโหล
โห
test
น้ำหอมใคร
แน่นอนครับก็คือพี่พลน้องสายอยู่แล้ว
น้ำหอมใคร พี่พลเป็นแฟนจ๋าเราเนี่ย
วันนี้พี่พลไหมครับ
น้องสาย
พี่พลปะ
น้องสายน้องสาย น้องสาย
ฮะ
อ๋อชมพูเลย
วันนี้เป็นน้องสายเหรอ
น้องสาย
วันนี้เป็นน้องสาย
วันนี้ปูใส่ละ
โอเคโอเค
ไม่ใช่ลูก
งั้นวันหลังไม่เอาผมลงละ
สอง
เปลี่ยน
อ่า
ถอยหลังหน่อยไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
เราเรามาสวัสดีทุกคนอย่างทางการแล้วกันเผื่อเผื่อแถวนี้มีมีคนหลงหลงมาก็
ครับผม ใช่ไม่รู้จักพวกเรา
พวกเรานักแสดงจาก Pit Babe The Series นะครับ
มี ตรงนี้มีใครไม่รู้จักเราไหมถ้าไม่รู้จักเนี่ยก็
มีไหม ไม่รู้จัก
อยากจะบอกว่าถ้าไม่รู้จักเนี่ยก็มาแบบไทยมุงไทยมุง
ไทยมุงไทยมุง
เรามาไทยมุงด้วยกันก่อน
Welcome ครับ Welcome
Welcome Welcome Welcome ครับ ก่อนอื่นเลยนะผมขอขอบคุณแฟนๆก่อนวันนี้เขามาร่วมโหวตให้รางวัลนี้นะครับ
ครับผม อ่าโอเค
Best
อ่า
Leading Role ก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆที่ที่โหวตกันให้นะครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่
ฮึบอ่ะฮึบอ่ะฮึบฮึบ
อยากอยากจะบอกทุกคนว่า เห็นเห็นทุกคนที่แบบว่าในเน็ตอ่ะที่ช่วยกันโหวตก็
น้ำตาเธอรื้นเลยอะค่ะ
ในอินเทอร์เน็ต ช่วยกันโหวตกันเต็มที่ก็ขอบคุณมากๆเลยหวังว่าแมวเหมียวจะอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะจ๊ะ
ไม่ได้ยิน อ่า
ชูหน่อยชูหน่อย
เอาชูรางวัลหน่อยชูรางวัลหน่อยรางวัลรางวัล เอาปรบมือ ปรบมือปรบมือ ปรบมือเอาจริงๆเราก็เห็นแบบหลายรางวัลเลยนะครับผมนี่ของนี้ด้วยเห็นแฟนคลับช่วยกันโหวตเหมือนกัน
ช่วยกันโหวตเต็มที่มาก
ถึงไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรนะครับก็รางวัลที่ได้จากทุกคนเนี่ยแค่มาเจอก็ดีใจแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ เก่งมาก
เขาอยากให้พวกเรา spoil อะไรหรือเปล่าเนี่ยวันนี้
ฮะ
นะ
พี่ชอตไม่มา
รอขนาดนี้
พี่ชอตไม่มา เอาเหรอเอาแม่มาด้วยโอ้โหไม่ใช่อะไรสองแม่แล้ววันนี้
มีทางนี้บอกไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเหรอ
เราเราถอยเราถอยลงมาหน่อยไหม
ไม่ได้ยินเหรอ อ่า
ไม่ได้ยินเหมือนกัน อ่ะพี่สายลับ
คือเราเราต้องพูดทีละคนนะไม่งั้นมันจะนี่กันอ่ะ
ก็ถูกก็ถูกอ่ะ ได้ยินยังได้ยินยัง
พี่พรเกิน
อ่ะได้ยินยังได้ยินไหมได้ยินไหม
ทีละฝั่งทีละฝั่ง
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ
เรามาทักทายหลายๆฝั่งบ้างครับตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นอย่าน้อยใจนะจ๊ะอย่าไปนะจ๊ะ
ครับผม เดี๋ยวไปหรือว่าเราเราแยกกัน
อ่ะ
อ่ะ
แยกกันไหมเราแยกกันดูแลไหมแยกกันดูแล
แยกกันไปก่อน
เดี๋ยวไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ไปตรงนู้น
เอาไหม
โอเค
อ่า แยกขออนุญาตแยกกันดูแลนะครับ อยากเป็นพลสายลี้ลับยกมือ ไหน พลสายยกมือ พลสายลับเหรอ พลสายลับใช่ไหม ดีกว่า สวัสดีตรงตรงนั้นก็ใช่นะครับ ตรงนั้นรู้จักไหมครับ ครับ เดี๋ยวผมขอไปหาก่อนนะ
เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายนะพี่เบน กำลังนะกำลังนะตอนนี้ผมพอทีนี้มาแล้ว อ่า น้อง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  น้องอยู่ที่พี่ตีว่า อันนั้นอยู่ในโซ่มาก ไม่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 
เขาบอกว่าเขาไปทีละมุม
อ่า พี่เกมพี่เกม ตรงตรงนี้บอกเหงามากตรงนี้บอกเหงามาก เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
สวัสดีครับ ตรงนี้ได้ไหม ครับผม โอ้ no no POOHPAVEL ได้ยินไหม ได้ยินไหม ฮัลโหล
ได้ยินได้ยินละ
อ่า ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ไหนไหนแฟนจ๋าไหน
ไม่ได้ยิน
จ๋า
มันไม่ดังแล้วอ่ะ ท่าไหนท่าไหน
นี่แหละครับ
อ๋อที่รักครับ
อ่า
เจอกันยังเจอกันยัง
อ่า
หัวใจเหรอ
เอางี้เอางี้ เอางี้เอางี้
เอาไง
ไหนๆก็กดเต้นไปเมื่อกี้แล้ว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว TikTok มันหาว่าสแปมผมลงก่อน
อ่า
ลงเลยตอนนี้
อ่าลงเลยกดลงเลย
อ่าแป๊บนึง เออ
อ่ากดกด
อุ้ยทุกคนเนี่ยห้ามแย่งผมรีบลงนะใจเย็น นี่แท็กก่อนแท็กก่อน
อ่าแท็กแท็กแท็กให้ครบ
อ่าพาวเวอร์
แป๊บหนึ่งรอน้องภูลงลงคลิปแป๊บหนึ่ง
ได้เลย
อ่าลูกท่าไหน
โอ้โอ้โอ้ใจเย็น
เกิดมาไม่เคยสวย เอาจริงๆอยู่มาตั้งนานเพราะมันสวยตอนพิทเบสเนี่ยงงเหมือนกัน
เสียงเหินนะ เสียงเหิน
แล้วผมแล้ว เอ่อประเด็นคือ ผม หา เอ่อ TikTok พี่โทรไม่เจอ แป๊บนึง อ๋อ อะไรนะ
โอ P H P H P H O
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ยินกันเลยอ่ะ
มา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 
ต้องซื้อ speaker ยังไงถึงจะได้ยินอ่ะ
โอ้โหเต็มหู
นี่ ครบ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 
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะสำหรับรางวัลนี้ เมื่อกี้เนี่ยกะจะไม่ร้องแต่ว่าเราทุกเวทีเลย แต่ไม่เป็นไรน้ำตาแห่งความรักเนาะ
ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร Take your time โอ้โหเจ้าของเพลงตามไม่จำไม่ได้เลยนะ
เต้นเลย
เต้นเต้นรอก่อนเต้นรอ
โอ้ย ลูกสาวผมเต้นเหรอ
ฮ่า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 
Are you okay?
โอเค
Something okay?
อ่านะ
เราเราไม่ติด
นี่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 
ไม่ติด ลงยังลงยัง
นี่กดเลยโพสอ่านี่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 กี่วิวเนี่ยกี่วิวเนี่ยเลย
อ่า ฝากให้เขากดไลค์กดแชร์ด้วย
ขาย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  TikTok เร็วขาย TikTok เร็ว
สมาคมเออขอถามหน่อยคำว่าเพลลึงคืออะไรวะ
ขวาซ้ายขวาซ้าย
นี่นี่ทุกคนนี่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 
ไม่แล้วคำแล้วคำว่าลืนลืนมากอะลืนมากคืออะไร สวยมาก
เปิด คิว อาร์ นะเปิด คิว อาร์ นะ
สวยมาก แล้วลงแล้วลงรูปกล้ามยังบอกว่าเพลลึงเหรอ
ระวังนะ
ลงลูกจ้าเลยไหนครับคุณอรุณ
ห้องน้ำอยู่ทางไหน
อะไรจ๊ะ
อยู่ทางนู้น เทคแคร์
เฮ้ยเราเราเรา เราไปหาฝั่งนู้นเรา เราไปหา
น้ำเปลี่ยนทาง
เราสลับเราสลับ
โอเค ครับ เราจะพยายามทักทายทุกคนนะครับ เขาเล่นชุดไม่หยุดเลย จ้า เก่งมาก สุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยวกี้คืนซะเลย เอาไปเลย สุดยอดจริงอันนี้ที่ดีไม่มีตก
อ่าตอนนี้ความเร็วหมดแรง
อะไรนะ ไอเรฟชาชาชา ต่อสิ ดูทรงไม่ชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้ เริ่มแปลกๆแล้ว อ่ะเดี๋ยวอัดคลิปแล้วอัดคลิปเรียบร้อยแล้ว ฮะ ก็เดี๋ยวพี่สายจะ say hi inter fan นะ Hello inter fan
เจ็ดเจ็ด
Put your hands up Put your hands up inter fan อ่ะพี่สาย speak English ไป เฮ้ยปู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปู
เดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้แฟนๆกรี๊ดให้เราดังมาก
ฮะ
เขากรี๊ดให้เราดังมาก
น่าจะใช่คิดอย่างนั้นแล้วกันเราก็สบายใจ
ผมบอกว่าเรายังไม่ได้ไปถึงฝั่งนู้น
แหม
เอาเราเอาเรา
ไม่
เข้าใจแล้ว
รักเราน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ หัวใจถึงจะที่ไหนให้แต่ขออยู่ในหนึ่งในนั้นนะครับ เอาเลยเหรอ ถึง ถึงผมถึงผมจะไม่ใช่ที่หนึ่งในใจแต่ขอเป็นที่สุดท้ายในใจก็พอ ถึง ถึงจะน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะ crazy ก็ไม่เป็นไร ไม่ ไม่จู้คุยแต่ crazy ถึงทุกคนจะ อย่าลืมไปเล่น
อ๋อเขาเรียก
ลู่จู้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอัดอัด TikTok ให้มันเป็นศัพท์ใหม่นี่เหรออยากจะ
อ๋อ
crazy ลองลองลองได้ไหมลองได้ไหม ได้ป่ะทุกคน อ้าวมันห้าหกเจ็ดแปดอยากจะเค คือทรงเหมือนจะดีนะ เดี๋ยวต้องเพลงไหน เลเวล ไปวันไหน ไปสุชาร้องไม่ได้
ที่ผิดที
หรือว่า ในว่าหัวใจอยู่ แต่ทำไม ทำไมร้องดังกว่าเคซี่เหรอเนี่ย ฮะ
อะไร
อ่ะ
มึงเรียกเพลงอะไร
ในว่าหัวใจ อ่ะเดี๋ยวดูนะเอาทุกคนพร้อมกันจะเคซี่อย่าเชิด ทำไมก็ได้อยู่ ได้ไหม ได้อยู่ใช่ไหม
ได้เลย
คือถ้าลองจบนี่เต้นจบแล้วนะ จ้าแม่ มัมมี่ ไหนขอเสียงมัมมี่หน่อย มัมมี่อ่ะมัมมี่ เอาหน่อยขอเสียง ขอเสียงหน่อยเหมือนไม่ไปติด
เหนื่อยอะ เจ็บฟันปะ เจ็บฟันไหม
จ๋า
เจ็บฟันไหม
ดีใจอ่ะ
หัวใจนะหัวใจหัวใจหัวใจ
ฮะ
หัวใจ
Hello, hello, Mexico.
โอเค I love you too I love you too.
Okay, hello. Okay.
สวัสดีครับ
แปลก
หล่อมากค่ะคนสวยเขาแปลกๆเขาบอกหล่อมากค่ะคนสวย
อะไรนะ หล่อมากกว่า
หล่อมากค่ะคนสวย
เราเจนี่คนสวย
มันแปลกๆไหม
สนุกมาก
ไม่แปลกสวย
รอติดตามได้เลย
อ่ะสวยมากค่ะคนหล่อ
ได้ไหม ไม่ได้เหรอพี่ต้นสองต่อจากเดลเจนี่แน่นอน ได้เห็นอลันและเจฟแน่นอน
ไม่พี่ต้องแบบ
อ่าแล้ว
หน่อยแบบจริตหน่อยอ่ะ
อลันกับเจนี่
เขาโพโพ
ฝั่งนี้เลย
ที่จริงมันไม่ต้องขนาดนั้นเพราะว่าที่ออกกำลังกายเขายังบอกว่าเป็นเพลลินเลย
โพต้องไปอยู่ฝั่งโน้นด้วยนะ
อ่ะเทียบเทียบ
แม่จ๋าไม่เอา
เอ่อฝั่งนู้นหลอกเสียงแตกนะฮะ
สุดยอดจริงๆ
เออ
ไม่เห็นเลยไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเขาแจ้งเตือนอะไร
วันที่ฉีดอะไรมา
อะไรนะ
ไม่รู้
อะไรนะ
ไม่รู้แต่รางวัล Best Pretty เป็นอะไรนะ
ผู้พาเวล
รู้จัก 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 ไม่รู้ว่ารางวัล Best Pretty เป็นอะไรแต่ผมน่ารักหรือเปล่า ไม่ได้เลยไม่เป็นไร
ผู้พาเว
คำถามคือ
ล
รางวัล Best Pretty พี่ได้รางวัลของอะไร
ก็ เขาเขาให้มาแล้วอุ้ยอุ้ยมือมืออย่างนี้เลย อะไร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  อะไรนะภูพาเวลนะภูพาเวล
พี่ก็ขอเขาอยู่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ไหม
เพราะมันไม่จำเป็นหรอกพาเวลภูหรือภูพาเวลเพราะว่าเราเล่นกล้ามมายกยกหัวเฉยๆ ซีซั่นสองโดนโดนนมบีบแน่ สุดยอด ลง ลงลง สวัสดีจ้า
จ้าจ้า อ่ะแล้วเราขออนุญาต
หมดเวลาแล้วอ่ะทุกคน
เสียงแหกไปหมดแล้วเนี่ยแต่ละคน สายตาสั้น
โอ้โหยากเลย ถ้าแพ้เสียตัว
เหนื่อย
ไม่ได้
ใคร
ไม่ได้ ไม่ช่วยเท้าหน่อย อ๋อ อ๋อ หนู ทำไมของพี่มันเหมือนดึงดาว ทำไมของพี่มันเหมือนดึงดาว สองร้อยแล้ว โอ้
คุณนะ
เดี๋ยวกิน
Happy birthday
โอ้ โห ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย นะ ขึ้นขึ้นแล้ว บ๊ายบาย ครับ บ๊ายบายฮะฮะ
ขอจ่ายเรียกทันที
ขอรอรอหน่อยขอรอรอหน่อยขอรอหน่อยขอรอหน่อยขอพี่เต้นขอพี่เต้นขอพี่เต้น
อะไรนะให้หอบสูง
ไม่ได้ยินเลย
ให้หอบ เลยนะว่าเจอกันที่สนามบินนะครับ เจอกันสนามบินนะครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะกลับบ้านดีๆนะครับถ้าเราเจอใครอยู่ก็ ก็นั่นแหละ รับไป บ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบายด้านหลังนะครับ
พี่ปอช่วยหน่อยสิ
เหนื่อย
ไม่ตอบไม่ถูกเห็นมันผ่าน บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับ
bye bye จ้ะ bye bye จ้ะไว้เจอกันใครว่างไปเจอกันที่สามเอ็ดนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โทรศัพท์อยู่ไหนถ่ายรูป
ได้ บ๊ายบายตรงนี้ก่อนบ๊ายบายตรงนี้ก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย Say hi บ๊ายบาย see you วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ จ๋า บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายนะครับทุกคน
พี่เพิร์ลพี่เพิร์ล สรุปน้ำหอมใคร พี่เพิร์ลดูได้นะจริงไหมเมื่อกี้ยังไม่เห็นได้กลิ่นเลย ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ ไม่รู้สินะ
วิดีโอวิดีโอ
วิดีโอ
ถ่ายรูปถ่ายรูปวิดีโอจ้า
ไม่ได้กลับบ้านนะเนี่ย ไม่ได้กลับบ้านนะ ไม่ได้ไหม เฮ้ อุ้ยหนูสั่น อย่าพูดแบบนั้น อย่า เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก
พี่เพิร์บ๊ายบาย